ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ สวัสดีทุกคนครับ อีกแป๊บนึงก็จะถึงงานแล้วนะครับ ฝากระบบตรงด้วยนะครับทุกคน ขอกำลังใจด้วยเด้อ อีกวันวันนี้วันเดียวก็ได้พักอีกหกวันแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้ใครอ่ะ โอ้อ๋อพี่ต้าขอบคุณครับ ขอบคุณสิบแดงพี่ต้าครับ หยุดหลายวันไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยอะว่าจะนอนก่อนอันแรก อันแรกต้องนอนก่อน อันแรกเลยต้องนอนก่อนวันนี้ง่วงกินยาไป กินยาให้หลับอ่ะ ยี่ห้ายี่หกเจอกันครับเจอกันครับ ต้องนอนก่อนนอนยาวๆก่อน สิบเจ็ดเจอกันหน้าโรง ได้ครับ มันจะสั่นหน่อยนะทุกคน ขอบคุณนะขอบคุณสองเท่าที่มอบให้เลยนะครับวันนี้ได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละ พี่ตายสวัสดีครับ เออพรุ่งนี้วันที่สิบใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ผมฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมมีไลฟ์ของพันนารานะครับทุกคนเข้ามาอุดหนุนกันนะคนละ ออเดอร์นะครับพรุ่งนี้เจอกันหน้าไลฟ์นะครับไลฟ์กันแดด พรุ่งนี้ไลฟ์ขายของให้กับพันนารานะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เข้ามากันเยอะๆนะฮะ ง่วงพรุ่งนี้ผมมีไลฟ์ของพันนารานะครับ ทุกคนเข้ามาอุดหนุนกันนะ คนละ ออเดอร์นะครับพรุ่งนี้เจอกันหน้าไลฟ์นะครับไลฟ์กันแดด พรุ่งนี้ไลฟ์ขายของให้กับพันนารานะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เข้ามากันเยอะๆนะฮะ ง่วง